ครับสมชายกรันธมาศนะครับ ตี้จากร้าน SIXTY ครับ จริงๆเราทำธุรกิจนี้มา แปด ปีแล้วนะครับ เริ่มต้นจากพวกจักรยานมือสองจากญี่ปุ่น เพราะตอนนั้นอ่ะ คนปั่นจักรยานยังค่อนข้างน้อยอยู่ แต่ว่า จักรยานญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีรูปแบบที่แปลกอย่างหนึ่งคือมันพับได้ แล้วมันก็มีขนาดล้อเล็กล้อใหญ่อะไรก็มีรูปแบบแปลกๆเยอะ เราก็เลยอ่ะเอา ตอนเริ่มแรกเอาเป็นเริ่มที่จักรยานพับได้ เงินลงทุนเริ่มต้นตอนนั้นก็ สี่พันห้าร้อย บาท <laughs> ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับ อย่างตอนนั้นรู้สึกจักรยานพับได้คันหนึ่งจะขายอยู่ประมาณคันละ สองพัน ครับ แค่สามคันเราก็มาลองวางดู ปรากฏว่ามีคนสนใจเยอะ นะครับ แล้วก็เริ่มขายได้ในในวันแรกเลยด้วย เราก็เออ ก็เป็นสินค้าที่น่าสนใจ แล้วก็รูปร่างหน้าตาก็น่ารักดี เมื่อก่อนเราชอบสะสมจักรยานพับด้วยก็เลย อ่าก็นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นครับ แรกๆขายอย่างเดียว พัฒนามาเรื่อยจนเริ่มเป็นจักรยานใหม่ สักพักเนี่ยเราก็เริ่มหัดฝึกฝนที่จะมีการ service ละ ก็คือมีการบริการซ่อมต่างๆด้วยครับ ตอนนี้จักรยานเราค่อนข้างหลากหลาย มีมีทั้งถูกทั้งแพงนะครับ มีทั้ง accessory เองหรือตัวจักรยานเองเนี่ย ตอนนี้จะไม่ได้จำเพาะเจาะจงไปประเภทใดประเภทหนึ่ง ถ้าสังเกตก็คือ เรามีตั้งแต่ เด็กหนึ่งขวบ จนถึงระดับแข่งขันเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่เกิดจนโตอ่ะว่าง่ายๆ แต่ถ้าเฉลี่ยต่อเดือนก็เดือนหนึ่งสามสิบคันได้ครับ ประมาณแสนต่อเดือน แต่คือหมุนเวียนนะครับ ทั้งรถทั้ง accessory ด้วยครับ อีกรายได้หนึ่งของทางร้านก็คือ งาน service ครับ พวกแบรนด์จักรยานเนี่ยจะจะมีบริษัทที่เป็นเอเย่น จากอเมริกาจากอิตาลีอย่างเงี้ยและและร้านทางร้านเราจะเป็น dealer นะครับ เราก็ จะเลือกหลายๆแบรนด์ที่น่าสนใจเข้ามาขายที่ร้านครับ จากร้านเล็กๆ พอตอนนี้ตลาดมัน open เนี่ยเราก็ต้องกระโดดมาร่วมวงโคจรด้วยก็คือจะมีร้านใหญ่ถึงใหญ่มากถึงใหญ่ที่สุดอะไรเงี้ยเราก็ต้องอยู่ในวงโคจร เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นลูกค้ากลุ่มวัยรุ่นซะมากกว่านะครับเพราะว่าเป็นการปากต่อปากกันแต่ตอนนี้จักรยานเนี่ยเริ่มแพร่หลายมีทั้งกลุ่มเด็กกลุ่มวัยรุ่นนะครับกลุ่มคนทำงานหรือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นั้นห้าหกสิบอะไรอย่างเงี้ยก็มีเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนหันมาขี่จักรยานเยอะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่แนะนำกันเข้ามา
ตอนนี้สนใจเป็นพวกพับได้มากกว่าเพราะว่าเที่ยวต่างจังหวัดบ่อยด้วยครับแล้วก็มันเอาขึ้นรถได้ง่าย ก็เป็นของเล่นชิ้นแรกในชีวิตนะตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ย แม่ซื้อจักรยานให้ก็ปั่นมาตลอดก็เลยกลายเป็นความคุ้นชินมากกว่าครับ
เป็นคนชอบเกี่ยวกับจักรยาน ชอบรถจักรยาน ชอบความสวยของมัน ชอบ แต่งชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ custom มัน
ผมก็หาอยากได้จักรยานสักคันหนึ่งเพราะชอบตอนแรกก็มีอยู่แล้วตอนนั้นช่วงนั้น fixed gear กำลังเริ่มมาเลย ผมก็เลยหาหาร้านก็ไปเจอร้านพี่ตี้ แล้วก็ ด้วยความชอบส่วนตัวเลยได้กลายมาเป็นช่างในปัจจุบันเลยก็ทำกับแกมาเรื่อยเลยครับทำมาทุกอย่างเลย ก็เลยชอบไปในตัวเลย
จริงตอนนี้มัน เริ่มเริ่มโตแต่ว่าปีเนี้ยค่อนข้างที่จะโตแบบโตแบบขยายเข้าไปในทุกซอกทุกอณูของทุกสาขาอาชีพ คือมันเป็นมันเป็น trend เลยอะเป็น trend ที่ดีด้วยปั่นเราได้สนุกด้วยได้สุขภาพด้วย
ลูกค้าทั่วไปที่ walk in มาเขารู้ว่าร้านเรารับ service อยู่แล้วนะครับ ก็จะเอามาให้ดูว่า รถมีอาการเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่าเราก็ก็คือ service ในแง่ซ่อมนะครับเปลี่ยนอะไหล่ให้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ เป็นแบบอ่า high performance ก็คือ ลูกค้าอาจจะหิ้ว frame นะครับตัวถังมาแล้วก็อะไหล่ต่างๆมา แล้วก็ให้เราประกอบให้เป็นคัน โดยอาจจะ ซื้อมาจากที่อื่นหรือว่าอาจจะเลือกจากทางร้านเราก็มี ผมว่าร้านจักรยานต้องตามมาด้วยการ service มันไม่ใช่การขายอย่างเดียวแล้วแล้วจบกันจักรยานเป็นสิ่งที่วิ่งไปแล้วมันต้องมีการแตกหักเสียหายต้องมีการซ่อมแซมตลอดชีวิตอายุการใช้งานของจักรยานคันนั้นอ่ะผมว่าเรื่องเรื่อง service สำคัญครับ ซึ่งต้องบอกว่าตลาดมันเปิดธุรกิจถือว่าค่อนข้างบูมนะครับตอนนี้ถ้ามองไปท้องถนนเนี่ยจะเห็นจักรยานกันเยอะ หรือตอนคืน คนปั่นจักรยานกันเยอะ แต่ว่า สิ่งที่ตามมาเนี่ยคือร้านจักรยานก็เยอะด้วยนะครับ ตอนนี้จักรยานมันค่อนข้างจะหลากหลายเพราะฉะนั้นเราต้องมีการพยากรณ์นิดนึงอ่าเพราะว่าการสั่งรถในแต่ละปีเนี่ยถ้าเราเลือกผิดเนี่ยมันก็ทำให้มีปัญหาแต่ถ้าเราเลือกถูกก็จะตอบโจทย์กับลูกค้านั้นๆได้เราก็ต้องดูตามนิตยสารดูอินเทอร์เน็ตดูตามงานแสดงสินค้าจักรยานที่มีที่เมืองนอกฮะว่าตอนนี้เทรนด์มันไปทางไหนอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆร้านคงจะรู้สึกเหมือนกันก็คือกลับกลายเป็นลูกค้ากลุ่มผู้หญิงเป็นกลุ่มผู้หญิงที่ขี่เสือหมอบซึ่งต่างจากปีก่อนนู้นเลยคือเป็นกลุ่มผู้หญิงเหมือนกัน starter แต่เริ่มด้วยรถ city bike ขี่ง่ายๆพอมาปีนี้เทรนด์มันเปลี่ยนแบบเรื่องนี้ต้องไวครับเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญไม่งั้นเราอาจจะเลือกสินค้าผิดพลาดได้ ปีหลังๆเนี่ยที่ ตลาดจักรยานมันบูมเนี่ยเราไม่ได้ดีใจไปกับมันนะครับเราก็ต้องมองสภาวะตลาดอยู่อยู่เหมือนเดิมมองมองอย่างระแวดระวัง ไม่ได้ประมาทไปกับมันว่าโอ๊ยตลาดดีตลาดบูมคนปั่นเยอะหรืออะไรเงี้ย ร้านเราเนี่ยไม่ได้นานมากไม่ได้แบบ ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับเพราะว่ามันมันเริ่มที่ตัวเราเองเริ่มเริ่มจากรุ่นเราเนี่ยมันน่าจะมีปัญหาก็คือตอนจากจักรยานมือสองมาเริ่มทำเป็นรถใหม่มีกระแส fixed gear เข้ามาอย่างเงี้ยจาก fixed gear ตอนนี้เรามาทำเป็นจักรยานใหม่ที่ open ก็คือมีเสือหมอบเสือภูเขารถพับอะไรเงี้ย city bike มีหลายแบบ ช่วงในการเปลี่ยน gen พวกเนี้ยจะมีผลต่อสต็อกของเราที่มีอยู่พอพอเทรนด์มันเปลี่ยนนิดเดียว กลับกลายเป็นมันจะเหลือสต็อกอ่าตรงตรงจุดนี้ก็ต้องระวังครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเงินทุนซึ่งโอเคแหละเรารู้ว่าชัวร์แล้วปีนี้เทรนด์มาทางนี้แต่ว่าเงินทุนเราไม่พออย่างเงี้ยต้องวางแผนหลายๆอย่างให้เหมาะสมครับ ถามว่ายากไหมถือว่าการเปิดร้านจักรยานสักร้านหนึ่งการทำให้มันเป็นเป็น shop ขึ้นมาเนี่ยแล้วมีจักรยานเรียงมี accessory ร้านสวยๆเนี่ยไม่ยากแต่ทุนตรงนั้นหมดแล้วล่ะการบริหารที่จะทำให้มันอยู่รอดในวงโคจรต่อไปเนี่ยดูแลปัญหาที่จะเกิดกับจักรยานได้เนี่ยผมว่าตรงตรงนั้นที่ยากกว่า ดูนิดนึงศึกษาให้เยอะๆหรือมาปรึกษาได้เลยยินดีเลยเพราะว่าเราได้ยินจากหลายๆคนว่ากำลังจะเปิดร้านจักรยานซึ่งถ้ากำลังจะเปิดเนี่ยแล้วมาคุยกันเนี่ยผมจะบอกข้อดีนะข้อเสียเป็นยังไง step แล้วเดี๋ยวคุณไปทำการบ้านคุณจะได้มีข้อมูลนะครับ แต่ถ้าบอกว่าตอนนี้ผมเปิดแล้วเนี่ยเราก็จะแนะนำได้น้อยหน่อยยินดีให้คำปรึกษา ถ้าเราหว่านงบไปเลือกสินค้าสเปะสปะเนี่ยอันนี้คือปัญหาเราต้องพยายามเลือกให้แม่นที่สุดมันก็จะได้ผลดีคือเราก็จะขายสินค้าเราออกได้เร็วแต่ถ้าเราเลือกพลาดแม้แต่นิดเดียวเนี่ย เราก็จะติดปัญหาเรื่องเงินทุนละ ก็จะเกิดสต็อกที่ค้าง ก็ต้องระวังตรงนี้ให้ดีๆ บ้านเราเนี่ยกระแส fixed gear เนี่ยซึ่งซาไปแล้วเนี่ย ทำให้เรามีสต็อกต่างๆเหลือพอสมควร กลับกลายเป็นว่าที่เวียดนามเองเนี่ยกระแส fixed gear ทางบ้านเขาเนี่ย บูมมากช่วงนี้ชาวเวียดนามเนี่ย เริ่มเริ่มหลั่งไหลเข้ามาในบ้านเราเพื่อ หาอะไหล่หา part หารถต่างๆมีการถ่ายเทสินค้าโอเคตลาดในบ้านเราอาจอาจจะตันแต่ว่าตลาดเพื่อนบ้านอย่างทางเวียดนามเนี่ยยังดีอยู่เราก็ถ่ายโอนสินค้าไปได้ครับ ช่วงที่บูมที่สุดก็คือ หมดฝนซึ่งก็คือกันยาตุลาประมาณนี้ซึ่งซึ่งตอนนี้ฝนยังมีอยู่พอพฤศจิกาธันวามกราอย่างเงี้ยมันมันก็จะเป็น ช่วงหน้าหนาวปลายปีอย่างเงี้ยโบนัสออกอากาศดีใช่ไหมฮะ แล้วก็มีวันหยุดยาวอะไรเงี้ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดแต่ถ้าช่วงกลางปีที่ซึ่งเป็นหน้าฝนเนี่ยก็จะเป็น low season ที่สุดของจักรยานแต่ว่าก็ drop ลงไม่มากนะครับอาจจะส่วนหนึ่งที่ว่าเทรนด์จักรยานบ้านเราเนี่ยเป็นการปั่นท่องเที่ยวปั่นออกกำลังกายแค่นั้นอยู่ยัง ยังไม่ได้มีการปั่นแบบ transportation คือปั่นไปทำงานอะไรเงี้ยเรื่องของฝนตกเนี่ยก็เลยยังไม่กระทบมาก เราเป็นคนที่ขี่จักรยานอยู่แล้ว นะครับก็ขี่ด้วยอ่าชอบ สนุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วตอนที่เราทำจักรยานเนี่ยมันจะมีรูปแบบใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเราก็เหมือนกับ ได้ได้ของเล่นอ่ะซึ่งเราก็ชอบเก็บชอบอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว มันเหมือนเราได้ของเล่นมาใหม่ๆอยู่ตลอดทุกอาทิตย์ทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งสนุกขึ้นก็ทำไปขี่ไปเก็บสะสมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนที่กำลังตั้งใจที่จะปั่นไปทำงานอย่างเงี้ย ก็ผมอยากให้ลองดูลองในวัน วันทำงานสุดท้ายของอาทิตย์ก็ได้ลองดูลองหาเส้นทางลองหาวิธีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ถ้าคนอยากปั่นออกกำลังกายอย่างเงี้ยอาจจะเพื่อลดน้ำหนักอาจจะเพื่อสุขภาพอย่างเงี้ย หาจักรยานโอเคโอเคที่เหมาะกับตัวเองสักคันเงี้ยแล้วก็ออกมาลองปั่นดูครับ
พอได้มาจับจักรยานถือว่าเป็นเป็นการออกกำลังกายที่ค่อนข้างชอบแล้วก็อินกับมันมาเรื่อยๆ
ปั่นจักรยานมันประหยัดได้เยอะไงเหมือนเราเอาเงินที่เราเสียไปกับพวกขนส่งพวกเนี้ยเก็บไปก้อนหนึ่งแล้วก็ซื้อจักรยานเก็บไว้อะไร
ขี่จักรยานคือการออกกำลังกายอย่างหนึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากให้เชิญชวนเด็กๆน้องๆเขาก็สนใจกันอยู่แล้วแหละเนาะมันเป็น trend เพียงแต่ว่าก็ดูให้เหมาะสมกับตัวเองเรื่องของราคาเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการซื้อนั่นแหละครับ
ผมมองไปเรื่องการจราจรมากกว่าครับว่า สมัยนี้มัน รถยนต์มันถูกมากอะถ้าเกิดแบบรถออกมาเยอะอะไรเงี้ยเราว่าเปลี่ยนมาใช้จักรยานปั่นจักรยานก็ได้สุขภาพด้วยได้เรื่อง รถไม่ติดด้วยมั้ง
ลองมาปั่นดูครับเพราะว่าสังคมมัน มันดีขึ้นครับเวลาเราปั่นกันเยอะๆมันสนุกแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น กลางคืนเนี่ยก็ปั่นส่วนมากเขาก็ปั่นไปกินข้าวกันเยอะแยะครับเดี๋ยวนี้เริ่มร้านอาหารก็เริ่มยอมรับจักรยานมากขึ้นครับเขาก็ทำที่จอดให้ให้เราอย่างดีแล้วก็ต้อนรับเป็นอย่างดีครับผม
จริงๆธุรกิจจักรยานเนี่ยเป็นธุรกิจที่ เป็นผลดีต่อสภาพแวดล้อมเพราะว่ามันเป็นการช่วยสนับสนุนให้คนมาใช้จักรยานเยอะขึ้น ขับรถยนต์น้อยลงด้วยทำให้หลายๆอย่างมันตามมาประหยัดน้ำมันได้สุขภาพ ลดมลพิษอะไรเงี้ยมันคือมันมีแต่เรื่องดีๆผมว่า ถ้าใครเริ่มปั่นจักรยานแล้วเนี่ยมันก็ จะชอบ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการปั่นและสนุกด้วยแล้วก็การที่มีจักรยานสวยๆหรือได้ตกแต่งมันเนี่ยก็ก็เป็นความสนุกอีกแบบนึง ถ้าภาครัฐ เห็นชอบและโดดลงมาเล่นด้วยนะครับ เล่นด้วยในที่นี้หมายถึงว่า สนับสนุนจริงจังมากขึ้นให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น เอาง่ายๆคือ คนใช้จักรยานเนี่ย บางทีเราอาจจะไม่ได้ปั่นไปไหนมาไหนหรอกแต่ว่าถ้าเขาเอาขึ้นรถไฟฟ้าได้อย่างสะดวกเนี่ย ผมว่าคนลด การใช้รถยนต์ไปเยอะ ทีนี้พอยกขึ้นรถไฟฟ้าปุ๊บ มันก็ไม่มี โบกี้เฉพาะสำหรับจักรยานใช่ไหมฮะ ก็ต้องไปแทรกกันกลางรถ คนก็บ่นคนก็ด่าอย่างเงี้ยเรื่องนี้มันมันไม่สามารถรณรงค์กันได้เองมันก็ต้องอาศัยภาครัฐโอเคเออเห็นดีด้วยเอาตู้สุดท้าย ไปดูงานเมืองนอกมาเขาทำกันยังไงอะไรเงี้ย คืออาจจะไม่ต้องมีเลนจักรยานไม่ไม่ต้องมีอะไรที่มัน มันทำได้ยากแต่ผมว่าถ้ามีการเปลี่ยนทัศนคติหรือวิธีการอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย เราไม่ต้องใช้ตังค์ไม่ต้องใช้งบเลย แต่แต่สามารถทำให้มันเป็นจริงได้ครับ แล้ววิธีนี้มันเป็นวิธีที่แก้ง่ายๆมันไม่จำเป็นจะต้องไปสร้างทางอะไรขึ้นเยอะๆ แค่เปลี่ยนทัศนคติกับวิธีการนิดหน่อยเองไม่ต้องลงทุนด้วยครับ